กูได้ยินเสียงคนเดิน ได้ยินปะ เฮ้ยได้ยินเสียงคนเดินปะ
พี่ครับ
เนี่ยมึงได้ยินเปล่ามันเดินอยู่ข้างๆกูเนี่ย เนี่ยตัวอะไรวะ หาคนเข้าแก๊งครับ เว้ย กูหลอนได้หมดแล้ว โอ้
พี่นนทกครับ
คุณต้องมียศอย่างน้อย
ใครขยับลืม
VIP และกูไม่มียกไอ VIP ยังไงวะโอ้ยกกูหายโอ้ย ของหายหรอของหายก็ถ้าของหายกูปิดเซิร์ฟเลยอะ แค่นั้นเอง ก็ลองดูเถอะลองหายดูเถอะ เซิร์ฟว้าวุ่นเลย ถ้าของผมหายเซิร์ฟว้าวุ่นเลย ร้องอะ
แม่แหม่มอยู่ในเนเธอร์โดนแท่งไฟเบลดแยง ซีเกียงรองอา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 
แม่แม่มอยู่ในเนเธอร์โดนแท่งไฟเบดแยงซีเกียง เฮ้ยกูเจอมดแดงไรเดอร์ว่ะ มัดไรเดอร์ว่ะ เฮ้ย เจอมัดไรเดอร์ด้วยดูดิ เฮ้ย เจอมาร์คไรเดอร์ว่ะเอ้ย เจอมาร์คไรเดอร์ว่ะ เฮ้ยเว้ยเจอเบคพูอุ้ย อุ้ย เจอเบคพูอ่ะ อุ้ย เจอเบคพู เจอเบคพูอ่ะ เข้าได้ละ โอ้กลับบ้านยังไงวะเนี่ย ไอ้หลุย หลุย หลุย ตามดุยด่วนเลยบอกพี่กลับบ้านไม่เป็น กลับบ้านไม่ได้ เออกลับบ้านไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเข้าเปิดคอมมันก็ได้กลับบ้านไม่ได้ ไม่หายครับไอคิงผมว่าแล้วต้องเป็นไอคิงครับ เปียกบอกไม่ใช่ เปียกโกรธผมไม่เข้ามาเล่นกับผมแล้วนะเปียกบอกว่าเปียกมันไม่เล่นแล้ว โกรธผมอยู่เนี่ย ทับ home น่ะทับ home อีกแล้ว โอ้ home บ้านผมอยู่ไหนบ้านผมอยู่ทะเลทราย โอ้ยเอาอีกแล้วเว้ยเก่งกว่ากูอีกแล้ว โอ้ยต้องอย่างนี้ดิวะ
ใครยังไม่เข้าเนี่ยใครยังไม่เข้าเนี่ย
บ้านกูไปทางไหนแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอกรงสปาอุ้ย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 ของดีทั้งนั้นเลยอุ้ยอุ้ยลือลือลืออุ้ยอุ้ยของดีอุ้ยเดินบ้างของดีอุ้ยอุ้ย ต้องมีของละมุนว่ะอุ้ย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  อุ้ยลือก่อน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 ทำความสะอาดเราทางรถไฟนะครับอุ้ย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 ของดีว่ะหิว หิวเนี่ยรออะไรนะอุ้ย อุ้ย อุ้ยไอ้เป้งอยู่ไหนวะ เป้พี่ขอโทษพี่ผิดไปแล้วน้อง อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำความสะอาดแบบ อุ้ยอุ้ย
ใครยังไม่เข้าอ่ะใครไม่เข้าอ่ะ
อุ้ย
ใครไม่เข้าบอกใครไม่เข้าบอก
อุ้ยอุ้ยทางรถไฟ ขออนุญาต
ใครไม่เข้าพี่แปะพี่เหมือใครยัง พี่เหมือใครยังพี่เหมือ
เฮ้ยใครดึงกูมานี่วะนี่ ไอ้กูมาได้ไงอ่ะ
พี่เหมือใคร
การ teleport Master XD ได้ก้าวหน้า เฮ้ยขอบคุณครับนายกขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ป่ะใช่นายกมาเฮ้ยขอบคุณมะเขือน้องขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครไม่เข้าบอก
ขอบคุณครับมะเขือเอ้ยเอาขอบคุณครับน้องขอบคุณน้องมะเขือครับ
ใครไม่เข้าเซ็ตหนึ่งใครไม่เข้าใครไม่เข้า
ผมลบบ้านเก่าได้ป่ะ
ใครอ่ะ โอเคเข้าแล้ว
คนดู
มามาไปมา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 
คนดูผมลบบ้านเก่าได้ไหม
คนเล็กนะ
ผมลบบ้านทะเลทรายผม save ไว้เลยดีไหม
เอา เร็วพี่เร็ว คนเลยคนเลย
โอ้พี่ขอโทษถ้าเปียกดูอยู่พี่ขอโทษ
มาเซ็ตอาวุธเซ็ตหนึ่งไปอยู่ข้างบนเลย เซ็ตแรกอ่ะ นี่
พี่ก็ไม่คิดว่ามันแต่มันเปียกเหมือนเปียกอะ
โอ้ย จริงไหมเนี่ย
ลืมไป มันตั้งได้สองที่ มันตั้งได้สองที่ กูลืมไป
เป็นเสน่ห์เมื่อกี้นะ
ลืม
คนชื่อต้าหิวของจริงปะครับ
เออ
มันตั้งได้สองจุด
คนเก็บ
ไม่หิวเอ้ยเอ้าทำไมยศ VIP มันเขียนว่า Epic คืออะไรอ่ะ คนดู Epic คืออะไรอ่ะ อ้าวเขาไประดับไหนกันแล้วเขาไประดับ Epic กันหมดแล้วอ่ะ ไม่ผมยังเป็น YouTube อยู่เลยอ่ะ คนดูครับ
ไปนั่งบังกัน
คนดูครับ
หลับ
คนดูครับทำไมผมยังเป็นไอ้ YouTube อยู่เลยอ่ะเขาไป Epic กันหมดแล้วอ่ะทำยังไงอ่ะ เขาทำยังไงกันนะครับเขาทำยังไงกันนะครับ
รอเลย ดูแดดอ่ะ
โอ้โหอยากโอ้ย
รอเรียกเขาก่อน
โอ้ย โอ้โห โอ้ยอยากฟาร์มว่ะ อุ้ย ไอ้ดุยรับด้วยไอ้ดุยรับอย่างนี้ผมฟาร์มได้ปะ อยากฟาร์มว่ะ อุ้ยอุ้ย
มา
อุ้ย
ใส่เลย รถตีก่อนรถตีเนี่ยไปรถตี
เนี่ย ดูครับผมฟาร์มได้ไหม ว้า ผมเข้า มาลง Nether อ่ะไกลดุยอ่ะ
เอาดิเนี่ยเฮ้ยน้ำปูอาแปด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  เฮ้ยอาแปดสองคนอาแปดสองคน
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยอาแปดสองคนมันนี่อาแปดต่อเลยเนี่ยอาแปดเนี่ย
อาแปดอะไรกูมีอาร์ไนเนี่ยแป๊บนึงดิดุยหลุยเบาๆหน่อยหลุย
เปิดรถมา
โอ้ย แป๊บนึงนะ
จับเป็น
คนดูครับ
ตรงนี้ได้กันเลย
คนดูครับถ้าผมฟาร์มในบ้านในดุยได้ไหมอ่ะผมอยากฟาร์มอะครับคนดู พี่อยากฟาร์มอะ ได้ใช่ไหมครับ
เออผมไปวนซ้ายผมวนซ้าย
อุ้ย ฟาร์มเลยแหละ อุ้ย วาเดนมึงเกิดมาดิ คนดูทำไมวาเดนไม่เกิดอ่ะ เกิดดิวาเดน เกิดดิ
พี่ยกบอกกูผิดไรอาบน้ำอยู่แท้บ้านกูระเบิด
มาซ้ายหน่อยมาซ้ายหน่อยบอก
ขอโทษมันแล้ว มันเกิดไหมครับ
เฮ้ยปืนกระจายตัวที่
มันไม่ได้หรอกมั้งมันคงไม่ได้หรอก โอ้ยอยากฟาร์มอะไรอ่ะ
โอเคกำลังไป
มันฟาร์มได้ไหมนี่คนดู เอา
เซตสองเราเจอเซตสอง
ไปล่าบอสการเดียนในน้ำหน่อยพี่มาลียังไม่เคยเห็นพี่ไปล่าการเดียนเล้ย
โอ ยการดงการเดียนพี่ไม่รู้หรอกครับรู้แต่กะลิกะลีอ่ะ การดงการเดียนพี่ไม่รู้หรอก
ลงไปลงไป
รู้จักแต่กะลิกะลีอ่ะ
EMP EMP
ฟาร์มเลยดิรออะไรกูสั่ง
ไปสั่งแม่มึงอ่ะ กูได้ยินเสียงคนเดิน เฮ้ยได้ยินปะ เฮ้ยได้ยินเสียงคนเดินปะ
พี่ครับ
เฮ้ย
1,209 ฟาร์มเป๊บเดียว เพรส
เฮ้ย
4-5 ชุด แล้วพี่หวั่นไหมครับ
ไม่หวั่นครับ
กูขอให้วอร์เดนหักคอมึงคืนนี้ ไอ้มาลีตัวเหม็นสกปรก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พีอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหขอบคุณสมัครสมาชิกโอ้โห
คอคาร์บอน
อุ้ยสาวสมัครสมาชิก เฮ้ยผมได้ยินว่ะ
สะพานเยอะฝั่งสะพานเยอะฝั่งสะพานเยอะ
จะมาชาร์จใหม่ก่อนลืมเลย เฮ้ย ได้ยินป่ะ
มาพี่อาร์มจะมาพี่อาร์ม
พูดว่านกเอี้ยงหน่อยครับพี่ตะ
เฮ้ย
นกเอี้ยนเลี้ยงใครเท่า
กลางโหทางกลาง ทางไปทางกลางทางไปทางกลาง
ได้ยินป่ะ
ไอ้คุณไปคุมฝั่ง
โอ้
ทางไปทางกลางดิ เออทางกลางมัน รถไปจัด
เฮ้ย ลาพริกหาย
ไม่มี ทางไปจอด
เฮ้ยอะไรวะใครเดินวะเนี่ย ใครอยู่กับกูวะ
มันอยู่ตรงหลังบ้านครับ
ดูนะ เนี่ย อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ไปทางนี้ดิไปทาง
ใส่ของทงกับซ่อมแซมก่อน เฮ้ยมันมีคนอยู่กับผมจริงนะ
เสียงผีพี่ว่าหรือเปล่าครับ
ผีพี่ว่าพ่อมึงอะ
เอาใหม่นะเซตหนึ่งสวยจัดเลยมึงพยายามยื้อให้นานที่สุดอะ
เก็บเวลดีกว่าเว้ย อยู่ไม่ได้ละ
รีได้ปะรีได้ปะพี่ฮังรีดิ
เก็บเวลเลยแหละเก็บคนเดียวเลยแหละ
พี่ฮังรีดิ รีดิพี่ฮัง เออวันนี้เดี๋ยวไว้พี่ฮังรีให้
เฮ้ยมันกูได้ยินมึงได้ยินเหมือนกูไหมเนี่ย ไปดีกว่า เฮ้ยนี่บ้านใครนี่เฮ้ย
รีดิรีดิรีดิ
นี่บ้านใครนี่บ้านกระต๊อบน้อยอย่างไร บ่งบอกเลยสั่งบ้านอย่างโง่เลย โอ้ย
ไม่เอาขอไปรีเหล้ารีอะไรบ้างอะ
ของกล้างแหลมคม อุ้ยอุ้ยอุ้ย คืออะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงได้ปะไม่มึงเดี๋ยว
อันนี้น่าจะดี
เออมึงปืนเยอะไอ้เซตสองอะให้ปืนหลักปืนก่อนมึงค่อยมาเสริม
ไม่เคยเจอ อุ้ยโอ้ของกากคือเชี่ย
เดี๋ยวบอก
อุ้ย บ้านไงวะ อุ้ย อันนี้น่าจะดีสุด
ไปเซตเลยเพื่อน
ก็เฮียเหรอเอาโอเคครับเฮียก็เฮียครับ อุ้ยลืมเก็บปีกคนดูไม่บอกผมเว้ย
ปืนขอเก็บมาขอดิ
ลืมเก็บปีก ปีกตกแม่งมีปัญหาอีกของผมอะ
ไอ้ปืนมึงไล่ดิมึงไล่ดิ
เนี่ยมึงได้ยินเปล่ามันเดินอยู่ข้างๆกูเนี่ย เนี่ย ตัวอะไรวะ
เสียงที่มึงได้ยินคือเสียงผีผีพนันของมึงอะ
ผีพ่อมึงอะ หายละ เปิดให้ตีกันได้ตอนไหนวะอยากลั่นหน่อย อยากโดนลุมหน่อยหาคนเข้าแก๊งครับ เว้ย กูหลอนได้หมดแล้ว แล้วอยู่คนเดียวด้วย
ตาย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 
อ๋อ เจ็บ อ๋อ เดินผ่านตายนะ
ไอ้บนเขามึงช่วยเพื่อนดิบนเขา
เดินผ่านตายนะ อืม อืม ทำไม ฮะ นั่นแหละ รู้เรื่อง พวกผีแบบนี้มันต้องเจออย่างนี้ครับ หารังวาเด้งก่อนครับ
โอเคได้
ไหวครับตอนนี้ยังไงก็ไหวกับวาเดนแล้วครับผมว่าผมน่าจะไหวกับวาเดนแล้ว